ขอกราบสวัสดีทุกท่านในความเคารพนะครับ ขอกราบสวัสดีแฟนๆทาง YouTube ทาง TikTok ทางเฟซ ผู้ที่มีโอกาสติดตามทุกท่านในความเคารพนะครับ วันนี้นะครับวันนี้จะมีโอกาสมาให้ดูรถแทรกเตอร์นะครับ 6006 T3 ตัวแท้ 100% นะครับมีโอกาสจัดส่งปลายทาง อำเภอเมืองนะครับจังหวัดชัยภูมิ คันนี้เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับเป็นรถเช็ครับประกันเครื่องยนต์นาน1เดือน ราคาขายนะครับรถเช็ค 6,600 ตอนนี้อยู่ที่ราคา 400,000 บาท รายการเช็คคันนี้นะครับก็จะมีโอกาสเปลี่ยนตั้งแต่นะครับกระบอกใบมีดใหม่นะครับ เปลี่ยนกระบอกใบมีดใหม่ นะครับเปลี่ยนกระบอกใบมีดใหม่ ทำระบบบูชคอช้างนะครับเปลี่ยนลูกปืน คอช้างสองข้างใหม่ เปลี่ยนชุดหัวแตงโมใหม่นะครับ เปลี่ยนชุดหัวแตงโมใหม่เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่ เปลี่ยนหม้อน้ำให้ใหม่นะครับทำเครื่องยนต์เปลี่ยนแหวนตีปอกเสื้อสูบให้ใหม่นะครับ ทำบ่าวาล์วไอดีไอเสียให้ใหม่เช็คปั๊มโซล่าบวกหัวฉีดใหม่ เปลี่ยนชักก้างพวงมาลัยของ BM ให้ใหม่นะครับเปลี่ยนเต้าพวงมาลัยใต้ถังน้ำมันใหม่ เช็คระบบปั๊มพวงมาลัยใหม่นะครับ ย้ายกรองอากาศใหม่เปลี่ยนกรองอากาศลูกใหม่นะครับ เปลี่ยนกรองอากาศลูกใหม่เปลี่ยนซุ้มคลัตช์ใหม่นะครับของฮีโน่นะครับ เปลี่ยนซุ้มคลัตช์ใหม่เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่เปลี่ยนลูกปืนคลัตช์ตับเล็กตับใหญ่ใหม่เปลี่ยนซีลปลายเกียร์4ใหม่เช็คระบบเกียร์ใหม่คันนี้นะครับ ปรับเฟืองท้ายใหม่นะครับ ปรับเฟืองท้ายใหม่เปลี่ยนซีลล้อหลังข้างซ้ายใหม่เปลี่ยนซีลล้อหลังข้างขวาใหม่ เช็คระบบปั๊มแดงใหม่นะครับเปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกใหม่3ถัง เช็คระบบปั๊มขาใหม่ เปลี่ยน control ใบมีดใหม่นะครับ คันนี้นะครับเรียกว่าเช็คทั้งคัน เปลี่ยน control ใบมีดใหม่นะครับ เปลี่ยนเบาะใหม่นะครับเปลี่ยนเบาะใหม่เปลี่ยนหลังคาใหม่ระบบไฟใหม่มีระบบไฟ8ดวงไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายไฟสปอตไลท์ไฟหรี่ไฟ8ดวงนะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ FB ให้ใหม่นะครับ แบตเตอรี่ FB ใหม่ เปลี่ยนไดสตาร์ทใหม่นะครับเปลี่ยนกล่องโซล่าคู่ใหม่ เปลี่ยนกลองไฮดรอลิกให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนท่อไอเสียให้ใหม่ เปลี่ยนบังโคลนหลังคู่ใหม่นะครับ เปลี่ยนบังโคลนหลังคู่ใหม่ ใส่กระบอกช่วยยกให้อย่างดีนะครับใส่กระบอกช่วยยกให้1ตัว ชุดท้ายสวยๆนะครับ คันนี้ยางหน้าใหม่นะครับยางแท้ห้างยางหลังใหม่ยี่ห้อดิสโตน ยางหน้าใหม่ยางใหม่4เส้น ได้ชุดใบมีดบวกหาง6ประโยชน์สวยๆนะครับ เป็น 6006 T3 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอน ปลายทางอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ คันนี้ราคาขายอยู่ที่ 400,000 บาท ท่านใดสนใจอยากจะได้รถไว้ใช้นะครับ 0862415156 ท่านใดอยากจะได้รถไว้ใช้นะครับ 0862415156 ยินดีรับใช้ทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเช็ครถตามสภาพหรือว่า รถเช็คบางส่วน ราคา 20 กว่า 30 กว่า คันนี้ราคาอยู่ที่ 400,000 บาทนะครับไม่รวมกระบอกช่วยยก ปลายทางนะครับอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิสนใจทักมานะครับ 0862415156 อยากจะได้รถไว้ใช้นะครับทักมานะครับ 0862415156 ยินดีรับใช้ทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ